พริกงามๆสวยๆ ปลูกแบบอินทรีย์นะคะ ทำยังไงให้งาม ใบเขียวสวย ไม่เน่าก่อนแดงค่ะ พริกไม่เน่าก่อนแดง ที่แน่ๆเลยนะคะ คือปลอดภัย อันนี้เราปลูกพริกกินเองนะ ทำยังไงมาดูกันเลย ติดทุกช่อเลยนะคะ ติดทุกช่อเลย ด้านล่างก็มี นี่เขียวๆอยู่เนี่ยก็เป็นรุ่นต่อไปนะคะ รุ่นต่อไป เนี่ยค่ะ ไปดูกันเลยว่าใช้อะไรบำรุงนะคะ นี่ค่ะ สารอาหารหรือสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชนะคะ ลดทุก ทุกๆห้าวันนะทุกคน นี่เล็กจะใส่ลงไป ชึบกะประมาณนะคะ เป็นสารอินทรีย์นะคะ สามารถใช้มือคนได้เลย เราก็จะไปลดพริกกันค่ะ ทำให้พริกไม่เน่าก่อนแดง เพิ่มผลผลิต แล้วก็น้ำหนักดีเม็ดใหญ่ ไม่เน่าก่อนแดงนะคะ แล้วพริกก็สวยเขียว ใบไม่เหลืองจ้า มาไปลดกัน นี่ค่ะเพื่อนๆ พริกสวยมาก พริกไม่เน่าก่อนแดงนะคะ ดู ติดทุกกิ่ง เคยถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ที่เล็กมาลดเนาะ เนี่ยจ้ะ เก็บไปใส่ผักผักบุ้งได้เลย อ่า วันนี้เราก็จะลดลงไปนะ ลดให้โดนใบพริก ด้วยก็ได้นะคะ ลดให้ฉ่ำๆเลย แล้วการลดแบบนี้ก็คือจะช่วยทำให้แบบพริกของเรายืดอายุออกไปได้อีกนะคะ อันนี้คือต้องเก็บได้แล้ว และเนี่ยเล็กจะปลูกต่อตรงนี้เลย นะ เดี๋ยวค่อยปลูกนะคะ เห็นไหม ใบสวยเขียวค่ะ ใบไหนแก่ เราก็เด็ดออกนะคะ เห็นไหม สวยมากเลยค่ะทุกคน ดู ไม่เน่าก่อนแดงดูค่ะ สวยมาก นี่ เห็นผลจริงนะคะ ทีนี้พอเราเก็บไปปุ๊บ เราก็ตัดยอดค่ะทุกคน ตัดออกนะคะ ให้แตกยอดใหม่ พอยอดใหม่ออกมา เคยได้ยินไหมว่ายิ่งเด็ดยอด พริกยิ่งดก เพราะว่าเด็ดหนึ่งยอด พริกจะออกยอดใหม่ออกมาสองนะคะ นี่เล็กต้องหาไม้มาค้ำแล้วล่ะ เดี๋ยวกิ่งมันหักนะคะ เม็ดมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน แล้วก็นี่สวยค่ะ ไม่เน่าก่อนแดง ดูยังไงก็สวย นี่เราปลูกพริกแบบอินทรีย์กินเองนะคะ นี่ พอกินค่ะ พริกมีหลายที่เนาะ ติดตามไว้นะ คือเล็กใช้เบิกบานแล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะคะ พริกสามต้นเดี๋ยวเอาไปรดให้ดู แล้วเราจะมาติดตามกันเนาะ เนี่ยค่ะ ใช้ดีจริงค่ะทุกคน สนใจค้นหานะคะคำว่า อาหารเสริมพืชเบิกบานค่ะ เดี๋ยวก็ขึ้นช่องทางการติดต่อนะคะทุกคน จ้ะ แค่นี้นะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ